ดีค่ะชาวราศีมิถุนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตานะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้กันนะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ โอเค ลัคนามิถุนนะคะราศีมิถุนสามารถรับฟังคลิปนี้ได้นะ โอเคค่ะ เราจะใช้นะคะเป็นไพ่ Tarot เนาะแล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ ในการแปลสารนะคะทำนายดวงชะตานะคะให้กับนะชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านนะคะเหมือนเดิม โอเค ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมิถุนระวังนิดนึงเนาะเหมือนจะมีเรื่องเข้ามาไม่ค่อยให้ให้เราไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องงานที่มันแบบเยอะแยะมากมายหลายสิ่งนะคะ ปัญหาจุกจิกกวนใจเข้ามา หรืออีกในนึงเนี่ยระวังมีปัญหากับคนต่างเพศต่าง ต่างเพศหมายถึงเพศที่สามน่ะ เพศทางเลือกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะคะ ไม่สบายใจกันอะไรกันน้อยกันน้อยอกน้อยใจเรื่องคำพูดนะคะ ของบุคคลที่ลักษณะเป็นเพศที่สามหรือน้อยใจเกี่ยวกับคำพูดของคนที่เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กว่าโตกว่าตำแหน่งสูงกว่าเนี่ย มันมีความเสียใจเสียความรู้สึกน้อยอกน้อยใจกันเข้ามาได้ในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นคนต่างวัยก็ได้นะคะ เรื่องที่สองที่ต้องระวังให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุทำให้เรามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนที่เป็นเพศทางเลือกก็ได้ต้องระวัง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าปัญหายังไม่เกิดนะคะ อาจจะต้องนะพยายามรอบคอบแล้วก็ชัดเจนนิดนึงอืมและใครนะคะที่โอเครอการปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่องของการงานอยู่เดือนนี้ก็จะชัดเจนแล้วด้วย การงานจะโอเคค่อยๆเติบโตขึ้นดีขึ้นนะ แต่ระวังเรื่องปัญหาความน้อยอกน้อยใจหรือปัญหาอะไรนะที่เสียความรู้สึกเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะมองหางานใหม่ๆนะ คุณจะมีโอกาสนะคะในเรื่องงานใหม่ๆเข้ามา แต่บางท่านบางคนยังแอบยึดติดกับที่เก่าๆ หรืออาจจะไม่ได้ยึดติดแต่ติดพันธนาการ ติดปัญหาอะไรกับที่เดิมหรือเปล่า พยายามเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ คุณเคลียร์ปัญหาที่เดิมอะไรที่เดิมให้ได้ แล้วโอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณก็สามารถที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการงานได้นั่นเอง ค่ะต่อไปเรานะคะมาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะ การเงินนะคะ เดือนนี้ห้ามให้กู้ให้ยืมเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าจะมีปัญหา เสียความรู้สึกไม่ได้คืนหรือใดๆก็ตามต้องระวังมากนะคะ หรือระวังมีปัญหานะคะเนี่ยไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานปัญหากับผู้ใหญ่ต้องระวังมากหน่อยเลยนะคะในช่วงเดือนนี้ แต่การเงินส่วนตัวของเราเองดีขึ้นนะ แต่มันจะไปเป็นปัญหาเนี่ยที่เราไปค้ำประกันคนอื่นไปให้ยืมหรือว่าเราไปกู้ยืมคนอื่นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าระวังจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าการเงินเราเนี่ยเดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วเราก็มาจัดสรรปันส่วนหรือมานะคะ manage ให้ดีๆนิดนึง เพราะว่าเห็นว่าเดือนนี้เดี๋ยวการเงินจะเริ่มดีขึ้น ไอ้ปัญหาทางการเงินเนี่ยไม่ว่าจะยืมเขาเขายืมหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันเป็นประเด็นมานะคะ น่าจะสามารถโอเคจัดการเคลียร์แก้ไขได้นะ ใครที่รอเงินรอฟังข่าวเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอยู่อึดอัดใจไม่สบายใจนะ อาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ อาจจะได้รู้ข่าวรู้ผลก็อาจจะเป็นแบบเดือนหน้าหรือเดือนต่อๆไปต้องรอนิดนึงนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เด่นมากนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะนะคะได้เงินก้อนนะคะ หรือทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆเข้ามาด้วยในช่วงเดือนนี้ แต่ก็ไม่ง่าย เพราะว่ามันก็ยังเหมือนกับว่ามีอุปสรรคมีปัญหาอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะหมายถึงคุณได้รับมรดก คุณได้รับเงินก้อนหรืออะไรก็ตามนะคะ ตรงนี้แต่ก็ระวังอาจจะแบบไปกู้ยืมมาเป็นก้อนอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเงินก้อนเหมือนกันนะ อืม พยายามจัดสรรหรือดูเรื่องการเงินดีๆนิดนึงนะคะ อือฮึ และก็เรื่องของโชคลาภค่ะ ภาพของโชคลาภนะ โชคลาภดูเหนื่อยอะ <laughs> ดูยังเหนื่อยๆกับเรื่องของโชค เหนื่อยคืออะไร โอ๊ย เสี่ยงไปนะคะ เปิดโชคเปิดดวงไปก็ยังไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่นะ แล้วก็จริงๆ ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆ เขาก็บอกว่าโอกาสมันมีไม่เยอะ หรือว่ายังไม่เด่นเรื่องโชค แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆ ก็สามารถใช้ตัวเลขนะคะ เกี่ยวกับผู้ใหญ่นี่แหละ ที่คอยอุปถัมภ์ดูแลเอ็นดูเราอยู่นะคะ ก็โอเค ก็พอจะให้โชคได้อยู่เหมือนกัน แต่กุ้งว่ามันก็ไม่ได้มากอะนะคะ ถ้าจะได้คือเขาให้เลยมากกว่า ให้เป็นทรัพย์สินให้เป็นเงินอะไรประมาณนั้นนะคะ เรื่องของความรักค่ะ ความรักของคนโสดนะ คนโสดดวงของคุณเดือนนี้เสน่ห์เข้านะคะ จะมีคนเข้ามาแต่ว่า เหนื่อยเหนื่อยนิดนึงนะ หนึ่งคืออะไรเข้ามาแต่ไม่ชัดเจน เข้ามาแต่ว่ามีช่องว่างหรือมีระยะนะคะ มีแกปต่อกันและกัน แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์อะไรที่มันเข้ามาในช่วงนี้มันไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ คือมีเข้ามาก็จริงแต่ว่ายังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ จะดีขึ้นได้ไหม ได้อยู่นะ ก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปนะคะ ไอ้ความไม่ชัดเจน ไอ้ความไม่สบายใจ หรือความห่างช่องว่างอะไรพวกนี้มันสามารถเติมเต็ม หรือว่าเติบโตมากกว่านี้ได้ แต่ถามว่าเดือนนี้เข้ามาแล้วมันแบบ โอ้โห โอเค ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งหวานชื่นเลยไหมไม่อะนะคะ อ่าจะเข้ามาแล้วก็ยังมีเรื่องอะไรประเด็นอะไรที่ยังให้ไม่สบายใจ แต่ว่าการเข้ามาก็ถือว่านะคะ เป็นการเริ่มต้นละกันนะ บางท่านบางคนมีคนเก่าๆกลับมาด้วยนะคะ คนในอดีตคนเก่าๆติดต่อกลับมา อืม แล้วก็คนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็ใหม่ชัดเจนหรือใดๆ หรือมีเสน่ห์มากดูคนจะเข้าหาเขาเยอะเหลือเกิน เราก็จะนอยๆอะไรอย่างเงี้ย หรือใครที่ไปแอบชอบนะคะ อาจจะเป็นลักษณะแอบชอบคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของได้เหมือนกันก็ต้องระวังนะ คือเดือนนี้ความรักเอาตรงๆเลยกุ้งว่าไม่ค่อยดี มันมันมันเป็นจุดสตาร์ทที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันสามารถที่จะดีและเติบโตได้มากกว่านี้หรือดีขึ้นกว่านี้ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าให้แนะนำกุ้งว่าอยู่เฉยๆก่อนดีกว่า โอเคมีเข้ามาก็ไม่ไม่ต้องไปเร่งเรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรอ่ะ ถ้าจะแอบชอบก็แอบชอบไปก่อน หรือถ้าจะมีคนเข้ามาก็วางฟอร์ม หรือว่าอยู่นิ่งๆดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ อย่าหาความชัดเจนอะไรในเดือนนี้กุ้งว่าดูยาก <laughs> นะคะ โอเค ความรักของคนที่มีคู่แล้วนะ คนที่มีคู่แล้วนะคะในช่วงเดือนนี้ก็ระวังนิดนึงเหมือนกันแหละ จะมีความน้อยอกน้อยใจกันนะคะ อะไรกันเข้ามาพยายามใช้คำว่าไม่เป็นไรแล้วให้อภัยกันให้มากๆนะ อาจจะมีความน้อยใจอะไรกันแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันดูห่างๆกันออกไปได้ แต่เดี๋ยวก็กลับมาได้นะคะ เพียงแต่ต้องรู้จักที่จะให้อภัยกันและเข้าใจกันให้มากขึ้น ความสัมพันธ์มันถึงจะดีขึ้น แต่เดือนนี้มันจะมีความอึดอัดใจเข้ามา หรือมันจะดูนิ่งๆเฉยๆ ไม่ค่อยพัฒนาอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ขอเรื่องเดียวคืออย่างที่บอกพยายามเข้าใจทนุถนอมความรู้สึกของกันและกัน เดี๋ยวก็กลับมาดีขึ้นหรือว่ากลับมารักกันเหมือนเดิม สนิทเหมือนเดิมได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของคุณคุณนะคะ สุขภาพของชาวราศีมิถุนต้องระวังอย่างมากเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะ ท่านคุณผู้หญิงก็ต้องระวังเรื่องของการปวดประจำเดือนนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องน้อยนะ ท่อปัสสาวะอักเสบหรือเปล่า ปัสสาวะไม่คล่อง ปัสสาวะบ่อย ต่อมลูกหมากของคุณผู้ชายนะคะ ต้องระวังมากๆเกี่ยวกับระบบน้ำเกี่ยวกับท้องน้อยนะคะ ระบบอะไรประมาณตรงนั้นน่ะ แล้วก็ระวังเรื่องสายตาด้วยนะคะ ใช้สายตามากจนเกินไปนะ อืม จะทำให้สายตามีปัญหานะคะ อ่า อีกสิ่งหนึ่งก็ระวังเรื่องของความเครียดที่ส่งผลต่อสายตาจะเป็นไมเกรนนะคะ หรืออะไรที่นะปวดหัวปวดตาอะไรลักษณะประมาณนี้ด้วยเหมือนกัน โอเคค่ะ เรามาดูนะไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรคะ ไพ่บอกว่าการสื่อสารอะไรช่วงนี้ค่อนข้างจะลำบากนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อ่ะถ้าจะแบบถ้าเลือกได้นะ <laughs> จะต้องดีลจะต้องคุยอะไรอ่ะเลื่อนไปเลื่อนไปก่อนก็ดีเพราะช่วงนี้ คุยได้ไหมก็คุยได้แต่มันดูเหนื่อยมันดูเหนื่อยมันดูยากมันดูลำบากมันดูไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่โอกาสสำเร็จมันดูมีไม่มากนะคะ มันก็ได้สำหรับบางธุรกิจหรือบางงานเนาะบางงานก็จำเป็นที่จะต้องคุยและจบในเดือนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอวิธีแก้ไขแล้วกันนะคะแต่เขาบอกว่าถ้าทำได้เนี่ยมันจะติดขัดเรื่องเอกสารเรื่องของการคุยไม่ลงตัวหนักใจลำบากใจแต่ถ้าเลื่อนไม่ได้และต้องคุยในเดือนนี้จริงๆขอให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ นะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเลยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงานอะไรพวกนี้นะคะการดีลการติดต่อเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยโอเคอาจจะต้องมีการวางแผนที่ดีก่อนที่จะไปคุยมีการจัดสรรหรือ manage ที่ดีถ้าไปคุยเรื่องตัวเลขอ่ะคิดไปเลยว่าจะอะไรยังไงนะคะหรือการที่จะเข้าไปคุยไปเสนองานหรืออะไรก็ต้องมีระบบการวางแผนการจัดสรรงานที่ดีนะมันก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อยู่นะคะโอเคค่ะภาพรวมบทสรุปนะคะที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่ม เขาก็บอกว่านะคะในเดือนนี้นะสิ่งที่กังวลใจไม่สบายใจนะสิ่งที่คุณถูกเอารัดเอาเปรียบหรือสิ่งที่เป็นปัญหาใดๆก็ตามจริงๆอ่ะมันสามารถที่จะแก้ไขได้เบื้องต้นคือหนึ่งตัวเราเองก่อนตัวเราเองต้องพยายามที่จะเคลียร์ปัญหานั้นๆนะคะอ่าถ้ามีปัญหาผิดใจกันคุณต้องคุยต้องเคลียร์ต้องอธิบายชี้แจงถ้ามีปัญหาเรื่องเอกสารเนี่ยชัดเห็นไหมคือเรื่องคนเรื่องเอกสารเนี่ยชัดมากเรื่องเอกสารก็ต้องไปจัดการเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะแล้วมันโดดเด่นเรื่องคนช่วยเหลือด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่บทสรุปอยากจะบอกก็คือโอเคถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาไม่ว่าเรื่องคนหรือเรื่องเอกสารเนี่ยคุณน่ะก็ยังมีคนที่คอยประคองหรือคอยช่วยให้คุณผ่านมันไปได้นะนะคะมันไม่ใช่คุณตัวคนเดียวคุณอาจจะหนักกว่าเพื่อนแหละแต่ว่าคุณก็จะได้คนร่วมทีมหรือเพื่อนร่วมทีมหรือคนที่ช่วยประคับประคองให้มันผ่านไปได้แต่เบื้องต้นคุณน่ะจะต้องลุกขึ้นมาแก้ไขในเรื่องปัญหานี้เนี้ยด้วยตัวเองก่อนนะคะแล้วมันก็จะผ่านไปได้เองจะได้รับความชัดเจนนะคะหรือได้รับความถูกต้องกลับมาอย่างที่ว่าถ้ารู้สึกถูกเอาเปรียบอะไรที่ไม่ถูกต้องไปชี้แจงค่ะแล้วคุณจะได้รับ ความเป็นธรรมนั่นเองนะคะโอเคทำบุญเสริมดวงกันบ้าง การทำบุญเสริมดวงของคุณคุณนะคะจริงๆก็ค่อนข้างเน้นไปเรื่องของนะคะอยากให้เป็นการทานมังสวิรัตินะละเว้นเนื้อสัตว์หรืออะไรประมาณนี้ถ้าทำได้นะคะจะดีมากๆเลยสองหมายถึงการบริจาคเลือดนะคะถ้าทำได้แอบยากนิดนึงนะเดือนนี้นะคะบริจาคเลือดได้นะคะทานมังได้สองอย่างนี้คือดีนะคะช่วยส่งเสริมนะคะในเรื่องของปัญหาที่หนักใจลำบากใจการแก้ไขปัญหาโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะก็โดดเด่นมากเช่นกัน อื แต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆนะคะ ที่ดูยากไปตรงนี้ คุณก็สามารถทำบุญเกี่ยวกับ มูลนิธิอ่ะได้เราก็ไปร่วมบริจาคเนาะบริจาคโอนเงินเข้ามูลนิธิเดี๋ยวนี้ทำบุญไม่ยากนะคะอ่าทำบุญตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา แต่ว่าอาจจะไปเน้นหน่วยงานที่เขาแบบเนี่ยเกี่ยวกับศูนย์ที่เขารับบริจาคเลือดนะคะ หรือว่าศูนย์ที่เขา อ่า อะไรลักษณะประมาณนี้ค่ะอ่าฮะ ช่วยเหลือผู้ป่วยอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับฟังคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะแนะนำ guideline อะไรดีๆให้กับชาวราศีมิถุนได้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะ มีอะไรไม่สบายใจมาคุยกันนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ แนะนำได้ด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย